พระปิดตา หลวงปู่จีน วัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงปู่จีนวัดท่าลาด เป็นพระเกจิรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี ประวัติตัวท่านและการสร้างพระปิดตาของท่านมีน้อยมาก เป็นคำบอกเล่าต่อๆกันมา หลวงปู่จีนเกิดประมาณพ.ศ. 2357 มีอายุถึง 83 ปี จึงถึงแก่มรณภาพในพ.ศ. 2440 ท่านเป็นพระธุดงค์องค์หนึ่งในสามองค์ที่เดินธุดงค์ผ่านมาทางวัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งสร้างเมื่อประมาณสมัยรัชกาลที่ 4 พระธุดงค์ทั้งสามองค์เป็นผู้แก่กล้า มีวิชาอาคมขลัง และยังมีความสามารถในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย ชาวบ้านจึงอาราธนาหลวงปู่จีน ผู้มีอาวุโสสูงสุดในสามองค์ ให้ครองวัดท่าลาดตั้งแต่นั้นมา ส่วนพระธุดงค์อีกสององค์ เดินทางต่อไปกรุงเทพ ซึ่งไม่ทราบประวัติต่อจากนั้น หลวงปู่จีนเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าลาดได้ประมาณ 40 ปี จึงถึงแก่มรณภาพประมาณพ.ศ. 2440 อายุประมาณ 83 ปี ประวัติการสร้างพระปิดตา เล่ากันว่าท่านสร้างพระประมาณปีพ.ศ. 2420 หรือเมื่อประมาณเกือบ 150 ปีมาแล้ว การสร้างพระของท่านสร้างขึ้นหลายครั้ง จำนวนการสร้างแต่ละครั้งไม่มาก แค่หลักสิบองค์ คาดว่าพระทั้งหมดคงสร้างไม่กี่ร้อยองค์ โดยเฉพาะพิมพ์นิยม พิมพ์แข้งหมอน มีพบเห็นน้อยมาก สำหรับพิมพ์ทรงต่างๆของพระปิดตาหลวงปู่จีนนั้น จำแนกได้คือ พิมพ์แข้งหมอนใหญ่ กลาง เล็ก พิมพ์เม็ดกระบก ใหญ่และเล็ก พิมพ์กลีบบัวเศียรมน ใหญ่และเล็ก พิมพ์กลีบบัวเศียรแหลม ใหญ่และเล็ก พิมพ์ไม้ค้ำเกวียน ใหญ่ กลาง เล็ก สำหรับด้านหน้าองค์พระ เป็นพระนั่งขัดสมาธิราบ เศียรโล้น มีแขนกับมือปิดหน้า และมีเส้นโค้งรอบองค์ สำหรับด้านหลังองค์พระ หลังจะอูม มีทั้งอูมมากแบบหลังเต่า และอูมน้อย สำหรับเนื้อพระ เป็นเนื้อผงคลุกรัก เนื้อละเอียดแบบเนื้อกะลาสีน้ำตาล เนื้อแห้งและจัดมาก บางองค์เห็นลักเป็นเกล็ดในเนื้อ บางองค์จุ่มรัก บางองค์ปิดทอง พระปิดตาหลวงปู่จีน ถือว่าเป็นพระปิดตายอดนิยมของวงการ ทรงไว้ซึ่งพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ และแคล้วคลาดจากภัยอันตราย เชื่อว่าท่านผู้บูชาพระปิดตาหลวงปู่จีน คงจะทราบดี แต่พระมีจำนวนสร้างน้อยและหาได้ยาก จึงไม่ค่อยมีหมุนเวียน ทำให้ราคาเช่าหานับวันมีแต่สูงขึ้น